ประมวลภาพการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์โควิดนะคะ มีทั้งแบบออนไลน์ on hand แล้วก็ on demand นะคะ การเรียนแบบออนไลน์ คุณครูจะสอนในช่วงเช้านะคะสำหรับปฐมวัย มีการเรียนวิชาต่างๆ แล้วก็กิจกรรมต่างๆนะคะ มาดูต่อไปการเรียนแบบ on hand ก็คือให้ผู้ปกครองมารับใบงานจากโรงเรียนแล้วก็ไปทำที่บ้านนะคะ มาดูนะคะว่าเด็กๆเป็นยังไงกันบ้าง ส่วนการเรียนแบบ on demand นะคะ คุณครูจะอัดคลิปวิดีโอให้เด็กแต่ละกิจกรรมนะคะ แล้วก็โยนเข้าไปในกลุ่มไลน์แล้วก็เด็กๆไปทำตาม แล้วก็ทำใบงานต่อไปนะคะ ส่วนการตรวจงานนะคะ คุณครูจะตรวจจากใบงาน แล้วก็ตรวจจากทางไลน์ที่เด็กๆส่งมาให้นะคะ เพื่อให้เด็กๆมีกำลังใจในการเรียนการสอนนะคะ ส่วนกิจกรรมเกี่ยวกับการบูรณาการเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียง เด็กๆก็ได้ทำกิจกรรมกับครอบครัว อย่างเช่นการปลูกผัก การเลี้ยงสัตว์ต่างๆนะคะ กิจกรรมเกี่ยวกับบ้านนักวิทย์คุณครูก็จะสอนเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ โยนคลิปไปให้ แล้วก็ให้เด็กๆเลือกตามที่ตนเองสนใจแล้วส่งคลิปมาให้คุณครูค่ะ สวัสดีค่ะ